สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ มื้อนี้วันอาทิตย์เนาะ หยุดงานครับ หยุดงานมาเฮ็ดสวน ซุอาทิตย์แหละครับ วันอาทิตย์ต้องมาเฮ็ดสวนนะครับ หาเวลาหาความสุขให้เจ้าของจักหน่อย ขออนุญาตเว้าไทยผสมลาวนะครับ บางท่านอาจสิไม่เข้าใจนะครับ เวลาเราพูดภาษาอีสานนะครับ วันนี้ก็ได้มาทำบ่อเหมือนเดิมครับ เป็นคลองไส้ไก่หรือว่าคลองไส้อั่วของผมนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ก็ที่ทำลงไปก็คือล่าสุดได้เอาขี้งัวลงไปก็สามารถกักเก็บน้ำเพิ่มได้พอสมควรนะครับ แต่ว่าผมอยากให้มันถึงที่สุดครับ ก็ไปเปิดคลิปของผู้อื่นมั่ง เปิดมั่งไปมั่งมาเพิ่นว่าใส่สารตัวหนึ่งบ่แม่นสารเคมีเด้ เป็นสารชีวภาพครับ เขาเอิ้นว่า เดี๋ยวผมให้มั่ง มันสิเป็นตัวนี้ครับ <coughs> เป็นสเม็ดไทยนะครับ สเม็ดไทยก็คือสิเป็นพวกแร่ของหินภูเขาไฟที่เขามาบดละเอียดนะครับ เพิ่มแพลงก์ตอนในน้ำรักษาความสมดุลค่า pH ของน้ำอิหยังประมาณนั้นแหละครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับ นี่ครับ ชมรมเกษตรปลอดสารพิษเพิ่นว่า สารอุดบ่อครับ ผสมเข้าไปกับสเม็ดไทยนะครับ เขาก็ว่าให้อัตราส่วน อันนี้ 1 กิโลครับ แล้วก็สเม็ดไทยนี่ประมาณ 100 กิโลครับ มันสิได้ไร่หนึ่งพอดี แต่ว่าของผมนี่มันก็บ่ถึงไร่เนาะ มันนิดเดียวหนึ่งแม่คลองไส้ไก่แม่เนาะ ผมก็ใส่มันหลายๆเลยแล้วนี่ พู้นน่ะ เดี๋ยวผมก็ใส่ขอบแหน่ <coughs> ใส่พื้นแหน่ ใส่ขอบแหน่ เพิ่นบอกว่าให้ใส่พื้นแล้วก็เอาดินโรยบดอัด <coughs> ลงไปนะครับ ผมก็เฮ็ดตามสูตรเพิ่นละนะครับ แต่ว่าก็เฮ็ดใส่หลายกว่าที่เขาแนะนำอยู่ เพราะว่ามันเหลือหลายนะ มันพื้นที่มันน้อยครับ แล้วก็ใส่เคียงตัวนี้นะครับ ปั่นซะก่อนครับ เขาเอิ้นเคียงปั่นดินครับ คล้ายๆรถไถโรตารี่ล่ะ แต่ว่ามันน้อยครับ นี่เป็นจั่งซี้ ปั่นหน้าดินหน้าก้นบ่อซะก่อน ให้มันพุยๆนะ ให้มันผุยๆ <laughs> ภาษาไทยวาจั่งใดเนาะนะ ให้มันร่วนซุย เออ ให้มันร่วนซุยเนาะ ครับผม ก็ลองดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ก็โรยไปเรียบร้อย บดอัดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เหลืออย่างเดียวคือปล่อยน้ำลงครับ ก็รอดูว่ามันจะเป็นยังไง มันจะอยู่น้ำไหม บ่อผมนี่คือบ่อดินทราย 100% เลยนะครับ ดินทราย 100% ก็มีดินร่วนบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะเอาดินให้ดูนะครับ ทรายแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยถ้าแห้งมาจะเป็นทรายแบบนี้เลย ทรายเป็นผงเป็นผงเลยเด้ครับ แบบนี้จั่งใดก็เก็บน้ำบ่อยู่ครับเราต้องปรุงดินใหม่ครับตามสูตรปรุงดินใหม่ให้มันเป็นดินร่วนดินเหนียวดินมีเมือกครับมันจั่งสิอยู่น้ำนะครับเด้อ สาเหตุที่ ผมบ่อยากใช้ ผ้าใบ ผ้ารองก้นบ่อคือเขาเฮ็ดกันนั่นเดี๋ยวผมพาลงไปใต้บ่อกัน นี่ครับลงมาใต้บ่อละ ผมบ่อยากใช้ผ้าใบผ้าหยังนี่ก็คือว่าการที่ใช้ผ้าใบนี่หนึ่งคือว่าความทนทานมันบ่มีครับ ได้ปีเดียวเท่านั้นล่ะผมว่าพวกรากพืชพวก สัตว์มันก็สิมาแทะมาเล็มขาดแล้วก็ซึมได้คือเก่าครับ ก็สู้จั่งซี้บ่ได้นี่มันยั่งยืนกว่าครับ แล้วก็ผลประโยชน์ผลพลอยได้ของการที่ เราเฮ็ดคลองไส้ไก่คลองไส้อั่วแบบเนี้ยถ้ามันกักเก็บน้ำได้ น้ำสิค่อยๆซึมเข้าไปในดินเรื่อยๆเรื่อยๆครับสวนเราสิมีความชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลาครับมีแหล่งกักเก็บน้ำฝนตกมาก็สิเก็บไว้ในนี้แหละครับ บ่ได้ไหลถิ่มไปซื่อๆแต่ก่อนนี่สวนผมมันสิไหลถิ่มเดะครับ คือว่าฝนตกมานี่สิไหลลวงไปเลยเพราะว่าเป็นพื้นที่ สูงจักหน่อยนะสูงกว่าหมู่นะ มันสิไหลเข้ามาแล้วก็ไหลออกไปแค่นั้นครับบ่มีการกักน้ำไว้เลย ผมก็เลยมาคิดหาวิธีว่าเฮ็ดจั่งใดน้อ มันจั่งสิ เก็บความชุ่มชื้นให้สวนเราได้ อันนี้หน้าฝนซื่อๆเด้ครับนี่มันเลยเขียวครับถ้าเป็นหน้าแล้งนี่คือบ่มีหญ้าเลยครับบ่ต้องตัดดอกหญ้าตายเอง ก็เลย เจ้าของก็มักเรื่องหมู่นี้อยู่แล้วนะ เรื่องโคกหนองนาเรื่องหยังนี่นะ ก็เลยลองมาเฮ็ดในที่ ประมาณ1ไร่แต่ว่าแบ่งสัดส่วนเป็น หม้องเฮ็ดเรือนเป็นหม้องปลูกพืชปลูกผักหม้องปลูกไม้ยืนต้นไปจั่งซั้นล่ะแบ่งโซนกันไปนะครับเด้อ เฮ็ดไปก็สิบ่ได้หวังผลประโยชน์หยังนะครับเฮ็ดไปเพื่อความสุขของเจ้าของครับเรามีที่มีทางก็อย่าปล่อยให้มันว่างเปล่านะครับ พ่อแม่เราให้เรามาจั่งซี้นะเป็นที่มูลที่มังจั่งซี้นะ สิเอามากอดไว้ซื่อๆมันก็บ่มีประโยชน์เนาะ ก็เลยเอามาเฮ็ดให้มันเกิดประโยชน์นี่นะครับ ก็พอได้แจกพี่แจกน้องอยู่เดะผลผลิตพวกอินทผลัมพวกบักม่วงพวกอิหยังต่างๆก็ บ่ขายครับแจกอย่างเดียวครับเฮ็ดมาแล้วก็แจกเป็นความสุขครับ บ่หวังผลกำไรครับการเกษตรสิไปหวังผลกำไรนี่ยากครับถ้าสิเฮ็ดแบบ หวังผลกำไรอีหลีต้องเฮ็ดเป็นธุรกิจใหญ่โตเลยครับต้องเฮ็ดจริงจังครับอันนี้ผมเฮ็ด เป็นอาชีพเสริมนะครับเฮ็ดเล่นๆครับเฮ็ดเล่นๆหัวๆไปม่วนๆไปครับ นี่ต้นไผ่ผมเห็นบ่ ไผ่เหลืองหลวงพ่อให้มาเด้ไผ่เหลืองก็เลยเอามาปลูกเป็นไม้มงคลเพิ่นว่า เอาก็ลอง ถ้าติดตามตอนต่อไปเด้อครับว่ามันสิอยู่น้ำให้บ่หรือจั่งใด ถ้ามันบ่อยู่อีหลีถ้ามันบ่ไหวอีหลีแผนสุดท้ายก็คือมันก็ต้องเป็นบ่อซีเมนต์นะครับ <laughs> บ่อซีเมนต์นี่ก็คือบ่อยากเฮ็ดปานใดเด้ใจนี่บ่อยากเฮ็ดเพราะว่ามันบ่ซึมไปหาแนวอื่นนะมันอยู่ในนี่อย่างเดียวนะน้ำหมายถึงน้ำเด้ กันสิเฮ็ดจั่งซั้นก็คือต้องเฮ็ดเรือนอยู่นี่ซะก่อนครับ เฮ็ดเรือนแล้วจั่งสิเฮ็ดบ่อนะครับ <laughs> ลองเบิ่งนะครับลองเบิ่งเด้อสู้ต่อไปเฮาเข้าชาวเกษตรเฮาครับบ่อดินทราย ขี้งัวก็ใส่ไปแล้วหยังก็ใส่ไปแล้ว อันนี้เป็นไม้ตายเกือบสุดท้ายแล้วครับ ต้องได้นะครับต้องได้เชื่อว่าต้องได้นะครับ ครับผมสวัสดีครับ